สอนกรอก whitelist เมือง FiveM สำหรับมือใหม่หัดกรอก อันดับแรกเข้าดิสเมืองก่อน ทดสอบที่เมือง utown นะวันนี้ เข้าไปปุ๊บเราจะเห็นห้องแค่ไม่กี่ห้อง เพราะเรายังไม่มี whitelist นั่นเอง หาห้องที่มีคำว่า whitelist หากเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นคำนี้ ห้องของแต่ละเมืองจะใช้คำไม่เหมือนกัน แต่หาคล้ายๆกันนี่แหละทุกคนน่าจะเข้าใจ ที่ utown เขาจะมีห้องตัวอย่าง whitelist ห้องส่งแบบฟอร์ม และห้องยืนยัน เริ่มที่วิธีขอ whitelist ให้เราก๊อปส่วนตัวอย่างนี้มา ที่เป็นข้อๆแบบนี้ โดยการคลิกซ้ายค้างคลุมให้หมด คลิกขวาในสีน้ำเงินที่คลุม และกดคัดลอก เสร็จแล้วไปที่ห้องส่งแบบฟอร์ม กดข้างล่างนี้ คลิกขวา กดวาง ที่ก๊อปมาเมื่อกี้ก็จะโผล่มา ใส่ข้อมูลให้ครบถ้วน โดยอธิบายตามนี้นะ ชื่อ ไอ ซี คือชื่อที่เราใช้ในเกม จะเป็นชื่ออะไรก็ได้ให้เราคิดนามสกุลมาด้วย อายุ โอ ซี ก็คืออายุในชีวิตจริงเรา อายุ ไอ ซี คืออายุของตัวละครที่เราจะเล่นในเกม ไม่ใช่อายุในชีวิตจริง อย่างเช่นอยากเล่น role เด็กก็เอาอายุน้อยๆไว้ได้ แต่จะเล่นตัวละครที่อายุเท่าของจริงก็ได้ไม่ติด ส่วนข้อ สี่ นี้สำคัญเลย ก็คือลิงก์ Steam เราต้องเข้า Steam นี้ที่ไม่ใช่การไลฟ์สดนะ จะเป็นโปรแกรมที่เราต้องมีอยู่แล้วก่อนเล่น FiveM กดเข้าไปได้เลย ไปที่รูปของเราขวาบน กดดูโปรไฟล์ เสร็จแล้วคลิกขวาในที่ว่างๆ กดคัดลอก ยู อาร์ แอล ของหน้า แล้วเอามาวางที่ข้อ สี่ ได้เลย ส่วนอื่นๆเขาถามอะไรก็ให้ตอบตามความจริง แล้วกด Enter ส่งได้ทันที เสร็จแล้วให้ไปห้องยืนยัน whitelist พิมพ์ไปว่ากรอกแล้วค่ะ เป็นอันจบ แนะนำถ้าไม่อยากแก้บ่อยๆ ให้ไปพิมพ์ไว้ข้างนอกก่อนแล้วค่อยก๊อปมาส่งในห้องส่ง whitelist ทีเดียว แล้วรอแป๊บหนึ่งแอดมินก็จะให้ whitelist แล้วก็จะเห็นห้องเยอะขึ้นมากๆ คือการบอกว่าเนี่ยเราเข้าเมืองได้แล้ว แล้วก็หาห้อง ไอ พี เอา ไอ พี เซิร์ฟไปใส่ใน เอฟ แปด FiveM เข้าเมืองได้เลย ส่วนการเข้าเมืองแบบละเอียดสอนไปเยอะแล้ว หาไม่เจอก็หลังไมค์มาได้สำหรับผู้เล่นใหม่ที่หาเมืองง่ายๆ อยากลองเล่นอยากลองกรอก whitelist ดู ก็มาได้เลยที่ utown เมืองเปิดแล้วค่ะ